ให้ลืมมันไป อย่าจำได้ไหม ว่าเหตุใดจึงเตยทำลาย
จบเลย
ว่าทำไม กูต้องมาที่นี่ เพราะเจาะใจ
เพราะเจาะใจ
โอ้ โอ้ พี่สันติสุขโอ้
ไม่มี
ความรู้สึกตอนเนี้ย
ก็น่าจะมีข้าวกินแล้วครับวันนี้ไม่ว่าจะไงผมก็จะกินมัน
อืม
ไม่ว่ามันจะเละหรืออะไรผมก็จะกินมันให้ได้
ผมกินข้าวสาย
ไม่ใช่
ตอนแรกผมก็นึกว่า จะไม่รอดทั้งคู่อะ แต่พอได้มาอยู่ปุ๊บมันรู้สึกเหมือนแบบเหมือนแปลกไปอีกแบบนึงอะพี่ไม่เคยใช้ชีวิตแบบนี้ แต่ชอบเริ่มชอบแล้วฮะอันนี้แค่วันแรกนะครับวันที่สองไม่รู้วันที่สองอาจจะขอกลับก็ได้
ใช่
ใครไม่รู้
ใช่
แหมให้จุดไฟ หน้าไหม้พอดี โอ้ยนอนตรงนี้โคตรสวยอะ
เฮ้ย สุดยอด
ขอดมหน่อยเลยพี่
อะไรนะ
ขอดมหน่อยไม่ข้าวอ่ะ
จะกิน
เฮ้ยใช้ได้นะ
ได้เอาช้อนออก
พี่จะใช้แฟลช
อร่อยครับ
มีน้ำปลาหน่อยนะ ใช้ได้
เฮ้ยเหรอ เอาก่อนเบาก่อนเบาก่อน
เอาไว้แล้วตั้งแต่เที่ยงไม่ได้กินอะไรเลย
เป็นไงบ้างมื้อนี้
ครับ
มื้อนี้ของพี่กับน้อง
นี่ครับ
ก็ดีฮะดีกว่าแบบ
ดีใจที่มีข้าวกินเพราะแถวนี้ไม่มีอะไรเลยยกเว้นข้าวที่ทีมงานให้มานะ
ไม่งั้นเราคง
ตอนแรกผมเกือบพลาดไปแล้วที่ผมถือถุงเงิน10,000อะ <laughs> เอามาอะไรก็ทำอะไรไม่ได้ เงินก็เท่านั้นครับ อยู่ที่ ความ โอ้ยกินเถอะ พูดเยอะ
บอกตัวเองให้ได้กินเถอะ
กินเยอะเองนอนวันนี้ตื่นมาลำบากอ่ะ
แต่เสื้อผ้าพวกนี้ไม่มีประโยชน์เอามาเผา ยิ่งชุดนี้เกลียดเอาไปเผาเถอะ
แฮนคอฟ
แล้ว ใจ ตบมือรมมือ สาสมใจ
เฮ้ยร้อนว่ะ
จะร้อนสิวะพี่ไม่ยอม
มันต้องร้อนแหละว่ะมันก็ร้อนแหละว่ะ มันนอนอย่างนี้แหละว่ะ
ต้องลุกพี่ต้องลุก หิวข้าว หิวข้าวอ่ะ โอ้ข้าวเปล่าเงี้ย พี่บ้าว่าใครกินข้าวเปล่าตลอด
ก็มันมีอยู่แค่นี้อ่ะ
โอ้ย โอ๊ย
ร้อนเหรอ
เย็น เหมือนบูดอ่ะ
จะบูดได้ไง ไม่บูดเรากินเถอะ เป็นไง
ไม่มีกลับอ่ะ
เรื่องมาก ย้ายที่มา
มา
หาก่อนเถอะ นั่งอย่างนี้เราไหม้กว่าไฟอีก
งั้นเดี๋ยวผมไปดูให้ โหตำเลมันร้อนหมดเลยพี่จะนอนไหนอ่ะแล้วเมื่อคืนนอนยุงอย่างกัดอ่ะ โอ้ย มีตรงนี้ โอ้ยแสบท้อง พี่ซัน ตรงนี้ไหม ที่นอนอ่ะ
เออนี่ดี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 
ที่นี่ดีนะ
โอ้ป๊าบตรงนี้วางทีวีมุมนี้
ทีวีแอร์
นะ แอร์ไม่ได้พอไม่ได้พอกำลังดี
อ๋อแอร์นี่ฮะ เตียง
อะไรนะ
เตียง
จะมีแล้วไง
โอ้ยแสบท้อง
เอารูปแปะผนังเหรอเออนี่ดีดี
สีหน้าเขาบอกเลยอะตอนเขาหิวอะ
ครับ ของจริงเลยครับพี่
ฮะ โอ้ยแต่ข้าวนี่เมื่อกี้ตอนทานเข้าไปนี่ดูสีหน้านี่แบบช่ำชื่นมากเลยนะ
อืม
ได้ทำอะไรขึ้นมาแล้วมันดีอ่ะมันออกมาแล้วโอเคกินได้
เหมือนเมื่อกี้ที่ผมดูผมรู้สึกคิดได้ว่าคนเราทำอะไรก็ ต้องประหยัดนิดนึงนะครับเพราะว่าโลกเรามันคือ เราไม่รู้ว่าวันหนึ่งอะฮะธรรมชาติจะเป็นยังไงอะฮะ
นี่เราไม่มีไฟแค่วันสองวัน อย่างเงี้ยยังรู้สึกว่าพอมองอย่างเงี้ยฮะมองกลับไปตอนนั้นอาจจะแบบว่าก็พยายามจะให้มันผ่านไปให้ได้
มีไม่ขีดแค่5 ก้านกับ 5 วันซันนี่รู้สึกไง
ใช่ครับผม คือก็ คิดว่าโอ้คือ
คิดในใจใช่
วันละก้านเลยนะครับผมก็แบบว่าก็พยายามตอนแรกคิดว่าทำได้คิดว่าวันหนึ่งเนี่ยอันเดียวน่าจะติดแล้วแหละถ้าแบบเตรียมการดีๆ
ฮะ
ที่ตัวเองหลับได้เพราะว่าเอาละสบายๆผู้ชายลุยๆหลับได้หรือเพราะเหนื่อยมาก
มันเชิงคือปกติผมจะนอนดึกมากถ้าอยู่บ้านนะครับแต่มาที่นี่มันเหมือนไม่มีอะไรทำเลยสักอย่างสักพักมันก็หลับไปเลยไม่กี่ทุ่มผมก็หลับผมก็งงว่า
ไม่รู้ตัว
แปลกดีฮะ
แล้วแจ้งนะคะ
ผมพยายามคิดตั้งแต่ตอนแรกนะครับว่าพอมาอยู่เกาะปุ๊บเนี่ยพยายามทำให้มันแบบเหนื่อยที่สุดนะครับแล้วพอตอนนอนเนี่ย
ฮะ
กลางคืนนี่ผมบอกได้เลยว่า มันเป็นอะไรที่ทรมานมากครับ เพราะสำหรับคนที่ติดเกาะนะฮะ
วันที่2ของแจ็คกับซันนี่นะคะจะยากลำบากกว่าวันแรกแค่ไหนแหล่งน้ำต้องหาไฟก็เหลือไม้ขีดแค่2ก้านเท่านั้นนะคะข้าวเปล่ายังต้องกินอีกทั้งวันหรือเปล่าช่วงหน้ากลับมากับวันที่2ค่ะ
ตรงข้างหลังพี่เต็มเลย
เหรอ
นี่ไง
โอ้โหแย่แล้วว่ะ นอนนู่นไหม
เออ
กินไหม กินข้าวเย็นไหม เก็บไปก่อนแล้วก็หาเงินกิน อ่ะ
โหหมูแน่เลย
บ้า
แอะ อ้วก ต้องนอนอีกกี่คืนนะ3 คืน เมื่อวานแต่งเพลงพี่ฟังยัง
เพลงอะไร
อะไรวะ อยู่บ้านดีๆไม่ชอบชอบมาเจาะใจแต่ละมึงแต่ละมึง
น้ำหมด ต้องหาแล้วเราอ่ะ
จะหาที่ไหนอ่ะ
เราก็ไปเดินหาข้างในนี่ดิ
ไปปะ
มีดอ่ะ
ด้ามอะฮะ
อะไรนะ พูดไม่รู้เรื่องสักคำ
ขี้ล่า
ไอ้กันแน่ดูสภาพ
เอาไปด้วยครับพี่ เฮ้ยพี่กันตัวอะไรอ่ะ
อุ้ยตัวเฮ่ หาไม้หาอะไรวะ เผื่อเจอตัวแม่มัน
ตัวแม่ตัวต้นไม้อ่ะ ตัวเฮ่หรือกิงคอง
หาไม้วะ
ไปทางไหนอ่ะ ลงไปก่อนนะ ขึ้นไปไหนเนี่ยปวดหลังแล้วโอ้ย
สำรวจ เฮ้ยเดินหน่อยบนหาน้ำกินไง
พี่ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
พักก่อนได้
ไกลเกิน
ไม่ตอนเย็นเราไม่มีน้ำกินนะ หาน้ำ พักก่อนพักก่อนเดี๋ยวให้
การแบบมันเขามันชันไปอะพี่ ขึ้นอีกไกลไหมอะ
ไม่รู้เขาเดินไปเรื่อย นี่ไม่เจออะไรที่มันเป็นส่วนลึกเลยนะถ้าป่าเป็นมีเถาวัลย์มันต้อง มีน้ำเนี่ย
หิวข้าวด้วยอะ
เมื่อกี้ไม่กินมาเรา
ไม่มีกลับ
นั่งก่อนแล้วเดี๋ยวไปเดินแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาหา